ร้องเพลงว่าโอ้โหร้องเพลงโอ้โห
สวยจังเลยเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
ร้องเพลงใบเตยใหญ่เลย
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
โอ้โหโอ้โหเต้นเต้นด้วย
ป๋า มวยป๋ามวย ได้ที่ ได้แชมเปี้ยนและที่หนึ่ง
ไม่เอา
มีถ้วยรางวัลด้วยมี
ไหนดูหน่อยสิ
นี่ถ้วยรางวัล
ไหน
นี
โอ้มีถ้วยรางว
่ มีสิบันี่มีเหรียญทองด้วย
ล อันนี้วัดรูปป่าไง
ใช่ มี
ป่าชื่ออะไรไม่เห็นเขียนเลย
สิบล้านบาท
ป่าชื่ออะไรหลงไม่เห็นเขียนเลย
พอแล้วป้าพอแล้ว
ป่า
นั่นไงถ่ายพิต้านี่ไง
เดะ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 
เออ
เดะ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 
เออ
เดะเดะเดะ
ต้าลูกใครเนี่ย พิต้าลูกใคร
หนู
พิต้าเป็นลูกของใคร
มันดู
ป่าชื่อ
ป่าดูป่านุ
โอ้โห ชื่อป่านุไง เป็นลูกป่านุไง
ว้าย
ใช่เปล่า
หิมะ
ใช่ลูกป่านุเปล่า
หิมะ
ไหนลูกตา
อ้าวป้า ป้า
ไหนป่าชื่อป่านุ ไหนอ้าวอ่าน
ป้าเรากี่บ้าป้าเด็ก
ได้แชมเปี้ยนและได้ที่หนึ่ง
<laughs>
ได้สิบล้านบาท
โอ้โห
หมดแล้ว
หมดละอ่าไหน
เหมือนกันอ้าวหมดแล้ว
บาท
โอ้โห เออป่านุป่านุ
เจ็บบ้าตรงตรงนี้เจ็บบ้าป้าตรงนี้เจ็บบ้า
ผมดูผม
เจ็บ